สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุณธิดาโคตรสงคราม มาจากโรงพยาบาลสูงเนิน ได้รับคัดเลือกเป็นอสมดีเด่นระดับอำเภอสูงเนิน สาขางานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ก็คือเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้บริโภค เราก็ได้ออกเน้นถึงการให้ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา การบริโภคอาหารต่างๆ ที่ห่างไกลจาก โรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สารฟอกขาว สารฟอร์มาลีนนะคะ หรือความรู้ต่างๆเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในชุมชนได้จนได้รับการคัดเลือกเป็นอสมดีเด่นระดับอำเภอสาขางานคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ เป็นหูเป็นตาเป็นที่พึ่งพาของประชาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมใจหาวิชา อสมจากโรงพยาบาลสูงเนิน ได้รับรางวัลอสมดีเด่นสาขาสุขภาพจิตชุมชนค่ะ เป็นอสมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงวันนี้เป็นระยะเวลา แปด ปีค่ะ คติประจำใจนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกนิกากิจรุ่งพิพัฒน์ มาจากรพสตหินตั้ง ได้รับรางวัลอสมดีเด่น สาขาเฝ้าระวังป้องกันการควบคุมโรคติดต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปราณีตวงเปี่ยมค่ะ จากรพสตตำบลมะเกลือใหม่ค่ะ ได้รับรางวัลสาขาด้านส่งเสริมสุขภาพค่ะ เป็นอสมมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนันทิยานาคอิน มาจากรพสตโค้งยาง ได้รับรางวัลอสมดีเด่นสาขานมแม่และอนามัยแม่และเด็ก เป็นอสมมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประยูนวิเศษอุดม อสมจากรพสตมะเกลือใหม่นะคะ ประกวดอสมดีเด่นในสาขาป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกาญจนาโตจันทึก มาจากรพสตมะเกลือใหม่ ได้รับรางวัลสาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนค่ะ สุขภาพไม่ต้องซื้อเราสามารถป้องกันเองได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจำนงลาดนอก อสม จากโรงพยาบาลสูงเนิน เป็นอสม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันเวลาประมาณ สิบแปด ปี ได้รับรางวัลสาขา บริการในศูนย์สุขภาพมูลฐานชุมชน หรือสสมช ในการสร้างหลักประกันสุขภาพ คติในการทำงานนะคะ อย่ายอมแพ้ต่อความฝันของ คุณไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็ตามค่ะ ไม่ใช่เป็นหมอค่ะ แต่เป็นห่วง
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมทุกท่านที่ได้รับรางวัลอสมดีเด่นของอำเภอสูงเนิน ต้องขอขอบคุณแทน พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินทุกท่านนะครับที่ท่านได้สละเวลาสละความรู้สละ ความสามารถเพื่อทำเพื่อพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินนะครับก็ขอให้ท่านได้รักษาคุณงามความดีแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับแล้วก็ขอให้องค์กรอสมเป็นองค์กรที่เป็นที่พึ่งพาอาศัยของ พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินต่อไปนะครับคุณงามความดีที่ท่านทำก็จะได้ส่งผลให้ทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลอสมดีเด่น มีความสุขมีความเจริญนะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินได้ตลอดไปขอบคุณครับ